สวัสดีค่ะน้องเปิ้นสวัสดีค่ะค่ะท <d iam ond> ่านผู้ชมมือนีการเดินทางมาหาน้องป้นกัท่านผู้ชมตามเสียงเรียกร้องของเอฟซีเนาะคะ่นะ,คะนอกราว่านะให้มาตามน้องเป้ลเนในโค้งสุดท้ายเนาะน้องเป้ลเนะ,ะ,อแ,ะแอดกาบลอชาลากาฝ้าเดินทางมาหาน้องป้ลเลยเป็นจ้าไหนอีหลา่าความเคลื่อนไหวความฝันเห่าความฝันเอเพอาทิ์กรว่ามีโอกาสจะไปวัดลุงปู่สวงนะคะค่ะพอดีหนูนําำหาไอไอไอ เอกนากสัตว pues ์ป like, oh, The nah ี่เกิดนู้เกิดพี่มาเสงนะคะคือสึ่อเป็นปี่พี่งูเหล็กแล้วของลูกสาวปี่ทอปี่กระต่ายนู้ย่างหาอ้อมน้องปู่สวงยันมาอ้อมหาทุกหลานบ่เอ้ยไม่ได้หลานพูนสุดๆค่ะค่ะบ่อนที่นี่พอกเลยว่าพอกเลยพ่อมาไม่หนีพ่อสีอันพ่อสีอันอวยพ่ออัห้ยพันมาพ่อตาพ่อตรงมีเอาขาคู่ขาไายใส่ไายพอไข่ยี่สิบสี่บาทแล้วก็ว่าไอ้คุณครูบาอาจ้าเน้ออ้หนีงเด้อพันกับมีไอ้คาถาทองพันอย่าลนะค่ะ นุงก็เลยเก็บดอกไม้ใส่นหนัหาคู่เพราะเลยว่าจะของเคนมาหอดจะของคนมาเถืงแล้วเพราะว่าน้ำของคนแล้วไอ้คนมาหอดมายังแล้วอันรางวัลที่หนึ่งยูได้ไอ้กระเป๋อีนาคนนี้เดิอนะคะคนบอกจังสี่นะคนนะมันด้วยเพราะว่าไหนมาที่นูหน,นูไปน้าหาจนวาน่นะคะนำ้นำนำ้นำน้ำเพราะว่าหลวงปู่สวงมีคนขายไอ้ของวัตุมงคลห,หลายแต่ว่ามันสิบ่มีไอ้กระต่ายกับไอ้งูเล็กนะคะซึ่งซึ่งเป็นปีหนุเกิดนะคะ S <S <ม>กับลูกสาวนุ๊กว่ากับลูกสาวยางตากเลดฮ่นจนว่าไปไดร์ลานชุดถ่ายไปกระเลยอันไงนุกเลยไปบู้บาทู่วันที่นี่นุกเลยขอจุดจุดถูกนุกกับจุดนุกก๊กใส่ข่าสารนุกเขา็ไปจุดไดร์มาหนึน่งหนึ่งเก่าหน,น่าหนึ่งหนึ่งเก่าค่ะนี่ถูกมันหนึ่งเก่าวันที่นี่ไอ,กอนน้กรงปูแสงคนสีม่านผาเนา,าคะ,นะคะพอดีแฟนเคยพาไปถึงแตะถึงเตะ หลายปีก่อนนะคะเพื่นก็เลยหลายปีก่อนพอแฟนเหมือนสิเคยเป็นคนเคยบุดมาก่อนพรสสงว่วพระใดดีพระใดดังพระสพาไปไหว้สินะคะบันบันเพื่อนกันเลยมันกันเลยเพื่อนก็เลยเปิดแสงหลวงปู่แสงเพื่อนมอดระนาตั้งไหนไอ้แฟนหน่อยฟังไอ้ในโทรศรัสท์บสินะค่ะพอดะีหนูก็เลยมาฝันมาฝันว่าเม่ขาวนน่นฝันเห็นเม่ขาวหนูก็บ่ฮห้ว่าเป็นไผเพราะว่าเพิ่นเป็นเม่ขาวอมขาวมันนะคะตาปอค่ะไอ บันทึกพวกไก้เลยยืนไอ้ลอตเตอรี่ให้หนูเลขถ่ายมั้นะคะตัวถักกันกับเลขหนูจุดกับล่งผู้สงบันทึกหนึ่งหนึ่งเก่าคือกั้นพี่น้องหนูกับปุ้งหงคือกั้นแล้ก็ล่องเสียงมึงนะพี่น้องต้อเสือส่วนทุกคนนะคะค่ะค่ะอยากให้มีโซ่ทุกคนนะคะแต่ว่าหนูกับฝันได้จังไหนมันจังสีขายกันคือกันขัดเถิดนะจังไลยตัวเลขมันคือสีมื่คือกันขัดแถนน้องเปิดค่ะนี่นี่คือหนูงงหนูก็เลยซื้อลอตเตอรี่เลยเสือเบื้องท้องแบร้อยคือกัน โอ้ค่ะค่ะอ,อันน้องเปิ้ลฝันเห็นแม่ขาวนี่เพิ่นใส่สูทสีขา,สสทขาวเพิ่นใส่สูทหอมขาวไปเลยค่ะตาปอแลอ้วเพก็ก้อนผมนั่นคือคือเพิ่นเป็นแม่ขาวไปแลวนะน่ะเพิ่นเพิ่นเพิ่นมาบอกบอกเพิเ่นเพิ่นมาบอกนูแบบหนูบัดก็ไป,ปฝันได้เดียเห็นวัดห่างอยู่ใส่บุเห็นแล้ววดขวกขวอด,ดูนูนแล้วไปนมสัสการเพิ่นเพราะเอเอไอหลานนักบุญมาหอดแหละเขาเรียกว่าแังสีนะค่ะ รถเก๋ไ่เสือขาวตัวนี้ละไปอประกอบในความฝันเหมือขึ้นนะคัมันมาหนูก,ก็เลยกาบลาแล้วเขาก็เลยเอารอตาลีให้หนูหนูก,ก็เห็นหนูตำหนต่แต่เลถ่ายพี่น้องหนูหนูตื่นก่อนเพราะหนูตรงนู้นดหนึ่งเขามันไอ้มันไกลมันขันนะพี่น้องก็ลเลยตื่นนกกูจำหนึ่งแต่โตถ่ายมันหนึ่งหนึ่งเก่ากันแต่ว่ามันกับบังเอิญเป็นเป็นไอ้เป็นหนึ่งหนึ่งเก่านีแฟนหนูว่าไอ้เป็นไอ้เวลาที่ลุงปูแสงคนม่านดาบ แฟนผมคนบางสินะพอเป็นจะมักฟังธรรมาทรบโม่ไอ้หลวงปูไรดีๆป่นสิฟังการมนาผาพต่างๆสิค่ะเ <c oughs> พื่อนเคยพาไปนมัสการเพิ่นมาก่อนนะคะ <c oughs> หลายปีแล้วค่ะประมาณสองปีขึ้นหลังะค่ะจ้า่อสิไปหาหลวงปู่แสงค่ะค่ะแต่ว่าเพิ่อนมานาภาพบ่มีโอกาสไป้เพราะว่ามันนึ่งลอ,อยแฟนกับทัพง,งานนุก็ไปบ่ถึงตฝองแฟนพาไปค่ะแต่ว่านุก็แปลกๆมันก็จะเข้าเลขหลวงปู่แสงในวิธีไหนหนึ่งเก่าทีเนาะ แมหนูเ้ิ่นกับมึงิ่นกับเสือร์มึงเพงิ่งเห็นนะครว่ามมระ,าระ่มรสภาพไอ้เวลาท่านตอนนี้แล้ว,วมันคือสิเขาก็เหล็กโตแทีบันเรยวังสิโ<ม>นกระ่าหนูบกหูค่ะพอดี่เมฆเขาเปนไนก่นู้บ้าสินะจับปอกปนก่นเลยยืนลอตเตอรี่น้หนูบกหูว่าเล็หนามันต้องไหนูนจำไดนแต่เล็กไทย<ม>หนึ่งหนึ่งเก่าบินโกับือลอตเตอรี่เพท่านใดพี่น้อนมันพอมีนูก็ซเ้ือือรเบอท่องไหวกรบเบือเงินในมูไว้สินะ อ้ยค่ะท่านผู้ชมก่ะมันจักเป็นเรื่องบังเอิญอีหยังเนาะน้องเปิลนอนไปวัดหลวงปู่สวงนี่ไปไปได้จักมื้อแล้วน้องเปิ้ลหนูไปวังได้อาทิตย์ที่แล้วแต่เพราะว่าได้ได้อาทิตย์กว่าๆค่ะค่ะหนูก็เลยไปบูชาถูกมากนั่นน่าจ่ะมาไปทำพุทําหยังหลายอย่างมาจุดเลขกถูกค่ะมาจุดเลขกูกเด้119ค่ะบาดนี้กามาฝันอีกค่ะฝันว่าแม่ขาวเราเอาลอตเตอรี่ให้จําได้เลขท้าย119คือเก่าก็เ นูไปการนอสการเพื่อนเห็นเพื่อนกวดลานวัดยุงสีนะค่ะมันมันก็เป็นวัดทางห่างนู้กระบุงว่าวัดใดวัดทางห่างวัดเก่าเก่ะค่ะเป็นวัดเก่าเกาคือสิบบ่อข่อยมีคนอยู่ปรากฏว่ามีเห็นแต่เล่าคนเดียวน่ะจ้ะค่ะค่ะค่ะบานนี้กามีเอฟซี่ถามมาอยู่นอหนองเปิลซารับโตเลขโตเลขโตเก่าที่ห้าปลลอยไปนี่คลิปก่อนว่าที่แม่มาบอกนั่นฮกฮกเก่ากับผ่านมาแล้วเป็นจังไดหนองเปิลเป็นตาตามอีกบ่อหรือจังไดต้นนีกับ กับเป็นตาตามอยู่ยค่ะเพราะว่ามันเหล็กเม่มันสิบาวยยวนนวไวอยู่งวดหนึ่งอืมเหล็กเม่ของน้องเปิลนี่สิเว้นไหวอยู่งวดหนึ่งจ้ามัสิบาไว้งวดหนึ่งมันสิมาออกงวดหนึ่งอืมค่ะท่านาผู้ชมกาให้ท่านผู้ชมใส่ดุลพินิจพิจารณาเอาหน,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 น่อน้องเปิลเน่อค่ะมันก็เป็นความเสื่อส่วนบุคคลส่วนบุคคลค่ะก้อมเสื้อนะคะก้อมเสื่อของแต่ละบุคคลนะค่ะระบาดนี้ห้ากับ บ่หูเนาะน้องเปิ้ลเนาะ่เลขมันสิออกตัวใดเน้องเปิ้ลเนาะค่ะเพราะมันมันเขงมีหางกระจาปอนูก็บ่หูคือการแต่ว่าอนาคตฝันหนูบ่ผิดบ้านค่ะนูอยากพลอจากไผ่คนนะคะค่ะค่ะโอ้ยขอบคุณน้องเปิ้ลหลายๆเ้อค่ะที่แบ่งปันแนวทางให้ FC ช่องจาปอนเอฟซีก็ถามไทยมาตลอดว่าให้ติดตามน้องเปิ้ลเนาะค่ะเนาะมามื้อนี้ค่ะน้องเปิ้ลก็ฝันแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะ ให้ท่านผู้ชมใส่ดุลพินิษฐิจารณาเอาเนาะหนองเปิ้นเนาะเปิ้อนไปได้านื้อก็อยากให้ถือสุกคนนะคะที่ดูเมียนค่ะแมีนเมนเนื้ออยากเนู้ออยากซอยคนทุกแตงหย่างนะคะคนโต๊ะทุกแตงหย่างเมีนคือบางคนทีถือเนื้หนูตะงวดแก๊สสองตาปอดเนาะเพิ่อนก็ว่าไอ้โอ้ยไอ้บางคนอยู่ขอนแก่นลุงทุนหน่อยลุงบ่มีรถจะกลับบ่มีค่าเงินกลับบ้านเพิ่นถือเนหนูเพราะแกไม่รู้กบ้านนั่นมีคุณค่าทางจิตใจของหนูค่ะมันมากคนตาคือจิตใจนะคะค่ะค่ะเพราะว่าเนะะค่ สำหรับภูลาเพนกรสีสำหรับผูลาเพนกด้เดินทางกาบบานเพิินด้วยสวัสดิติภาพนค่ะนั่นคือความความไอ้มันเป็นกุณคาทานจีตใจของของหนูหมากว่าเงินตาค่ะพี่น้องค่ะค่ะโอ้ยสาธุนองเปิลหวดนี้ขคให้เขานน้องเปิล่สำหรับตัวเลขของน้องเปิลแต่ว่าของเมร์น่ะมันมันอยากบ้าไหวยงวดหนึ่งจากป่อค่ะของเมย์เสียกบ้าอ่อยยุงงวดหนึ่งค่ะค่ะส่วนตัวเลขของพอหญย ที่เปิดทำออกเห็นตัวเลขตัวเลขตัวใดก็อนเฮียน้องเปิลเมื่อหน้าคีบนุ่งกับนุกัลืมเหมือนกันเอาถุงเท่าค่ะค่ะกาให้ท่านผู้ชมใส่ดุลพินิจพิจารณาเอาเว้าน้ำเรื่องความฝันเนาะน้องเปินเนาะเฮากัฝันไปนี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมเป็นไปได้หนูอยากให้กถือสุขคนล่ะค่ะได้2จาป่อยถึง3โต๊ะคนละค่ะค่ะโอ้ยสาธุสาธุเนาะน้องเปินนเาะโอ้ยหนูอยากปวดอยากขายสุขคนนะคะหนูก็แพงเหมความฝันสาธุสาธุเด้อน้องเปิลโอ้ยพรให้ FC เฮฟซีหาในน้องเปิน ขอถือเบรกสกุลสกอนนะค่ะนอนรับเหรียเงินหมื่นนอนตื่นข้อเหรียเงินแสนแม่เมื่อคืนขอเดี่ยวไม่มีโชคสู่ก้อนนะค่ะมันหมาลำลุกแห้งสกอนนะค่ะจ้าุสาธุสาธุซ่าทน้องเปืนน้องเอ็มซีถือโนกดีใจน้ำจ้าจ้าจ้าคุณนี่หลังจ้าขอบคุณน้องเปิืนเด้อค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวจังไดนกลับไปเบิ่งตัวเลขในถ่ายคลิปกันค่ะท่านผู้ชมไปค่ะค่ะท่านผู้ชมสําหรับคลิปนี้กับมาเบิ่งตัวเลขของน้องเปิืนเนาะค่ะเนาะ ตัวเลขของน้องเปิ้ลเจ็ดสองสามนี่สิเป็นเรื่องเล่าวความฝันในคลิปก่อนเด้อค่ะน้องเปิลเพิ่นฝันเห็นพ่อใ,ใหญ่เพิ่นค่ะนั่งเฝ้าอยู่ปากทำค่ะท่านผู้ชมแล้วก็เปิดทำออกบอกเลขเป็นตัวเลขก็คือเจ็ดสองสามเนาะคะ่ะนอะในฟ้าผนังทำค่ะท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวเลขเจ็ดสองสามค่ะมาในวัดนี่น้องเปิลเพิ่นกระไดไปทำบุญเนาะคะ่ะนออยู่วัดหลวงปู่สวงค่ะกระไดบูช,ชาถูกมาเนาะค่ะเนาะ กามาจุดทูบได้เลขหนึ่งหนึ่งเก้าค่ะท่านผู้ชมการพอมาจุดทูบได้เลขหนึ่งหนึ่งเก้าแล้วลบมาเฮือนนองเปิลมาฝันค่ะท่านผู้ชมเห็นผู้หยิงผู้เถ่าใส่สุดขาวเนาะค่ะนุ่งขาวห่มขาวค่ะกวดไปใหม่อยู่ในวัดเก้าเก้าวัดทางห้างนี่แหละค่ะท่านผู้ชมโบกเลขนองเปิลเอาลอตเตอรี่ให้นองเปิลเนาะค่ะน้องเปิลเพิ่นกระจำได้แต่เลข้ายค่ะเลข้ายนั่นก็มาเขากันกับ เลขทูบของน้องเปิลพอดีค่ะท่านผู้ชมกาเป็นความบังเอิญเนาะค่ะท่านผู้ชมกาตัวเลขที่ได้กะหนึ่งหนึ่งเก้าคือกันค่ะท่านผู้ชมกาสองตัวกับเป็นหนึ่งเก่าเก่าหนึ่งเด้อค่ะท่านผู้ชมให้ท่านผู้ชมพิจารณาเอาเน,นาะค่ะนะสำรับตัวเลขของน้องเปิลคะ่ะสำหรับคลิปนี้จะปอกขอลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้คะ่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าคะ่ะสวัสดีคะ่ะ